ไม่ได้
เฮ้ย
<laughs> มันบัญชีส่วนตัวไม่ได้เดี๋ยวเพื่อน
ใช่หรอ ผมไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้
ก็เดี๋ยวพอได้ยอดไอ้บริจาคไปพี่บาสก็ไปซื้อ
อืม
R35 ต่ออีกอันหนึ่ง
ขอบคุณดาว สรัตหมาซารัทูลเหรอ ขอบคุณดาว40 ดวงสวัสดีครับผมขอบคุณ CA อาลุกหรือเปล่า ให้นะสู้ๆจะได้เลิกกินมาม่าเดี๋ยวเรากินมาม่าไทย
อืม ขอบคุณคุณดับเบิลมากครับแบบ 100 บิตด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณดาว 100 ด้วยขอบคุณครับไม่เป็นไร
ตรงไหนดีอะพี่อาร์ต
ชอบนะมาม่าเอ้ยกินมาม่าผัดละอยากกินมาม่าผัดเลยหิวเลย ไปผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ไส้กรอกกินสักหน่อย ได้เปล่าไม่รู้หิว
ตรงนาขับก็สามีด้วยผมว่ารวย
ได้ครับผม ว่ามีคนลงว่ะ
ใช่หรอ
เรียกพี่
บอกพี่อาร์ตทำบุญการศึกษาดีกว่าฮะบุญการศึกษาคืออะไรอ่ะ
ลงก็ฆ่ามาเดี๋ยวไม่ยาก
บุญการศึกษาแก่นักศึกษาเห
พวกให้นักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่อาร์ตให้ประจำอยู่แล้ว
รอ ให้อะไรวะ
เอา ให้แบบว่าสมทบทุน
<laughs> หรอ
การศึกษา
ไม่ปกติอยู่แล้ว
ให้ประจำอยู่แล้วได้พี่อาร์ตให้ปกติอยู่แล้ว
พี่อาร์ตใจบุญ
ใจบุญสุนทาน
อะไร เขาพูดถึงทุนการศึกษาไก่ชะโงกหัวมาฟังเลย
เออพี่เจ้ามาอะไรครับคุณครับ อาจจะต้องสู้ไหม
พวกมึงนี่นะ
ได้เลยครับ
ครับคุณครับอยู่ตามเลย
มิสกุระ
พูดจาอะไรมั่วซั่วนะพวกมึงเนี่ย
เออ
อ้าว
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงพูดอะไรแล้วดูพี่ไก่
ก็พี่
เฮ้ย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 
เขา นี่แล้วเนี่ย
มาดิมึงมาดิมึงมาดิไอสัตว์
ไม่ก็พี่ เฮ้ยหมายถึงพี่ไก่เหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยมีคนลงกับพี่เฉยเลยเฮ้ยเต็มเลย โอ้ยยังไม่เห็นชะตากรรม
อะไรอะไร
เออ
หืม ไอพีใช่กับมึงสี่ตัวเลยว่าไอพีมึงเพิ่งเห็นมึงลงตรงนั้น
เออไปยังไง
ใช่ลงกับผม4 ตัวผมก็เพิ่งรู้ผมวิ่งหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหพีวิ่งมา
ผมรอดผม วิ่งมาแล้ว พี่ชาย
จะทำตัวเป็นบาพาราโบสิ
อะไรอะ
ใช่ใช่พี่อาร์ต
อะไรนะพี่บาฮาระโบส
ไอพีบ้านนี้มีเกาะมีปืนแล้วก็บ้านข้างมีหมวกสองแล้วก็มี QBZ เอาไว้ก่อน
พี่อย่าไปให้ปืนมันเดี๋ยวมันวิ่งไปฆ่าเขา
เดี๋ยวพี่ อะไร
ไม่ไปหรอกพี่รู้ว่าพี่อะ
โอ้
วิแม่งละเขาระเบิดใส่ผมด้วยโอ
รั กแต้มของตัวเอ้ง
ใช่ตอนนี้ผมจะขึ้นไดแล้วผมต้อง save หน่อย
ไดโดมอนนะ
ไดโดมอนคืออะไรอะพี่ คืออะไรไดโนมอน
มึงเกิดไม่ทันเหรอ
พระไอ้นะพระเหรอ
มึงเกิดไม่ทันเหรอ ใช่พระ
มันคืออะไรโปเกมอนเหรอ
ใช่ใช่ เป็นตัวของซาโตชิอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยใช่เหรอวะกูไม่น่าใช่ละ
<laughs>
นั่นมันดิจิมอนเปล่า
คล้ายๆกัน
ไอซาโตชิอะโปเกมอนแต่ว่า
แต่มันโปเกมอน
ไอไดโดมอนน่ะมันคือดิจิมอน เฮ้ย
<laughs>
มันเอา
ไดโดมอนมันคือ
เขาเรียกกันนะ ไม่พี่มันเอา UMP ยิงแก้ผมเลยแป๊บนึง
เฮ้ยงัดมันดิงัดมันดิรอคุยละ
รออะไรอะ
แต้มฟรีแต้มฟรี
เดี๋ยว อย่าห้าวให้มาก
สวยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง มันจะห้าวอะไรขนาดนั้นวะมึงคิดว่ามึงไม่มือไม่ตีนเหรอวะเป็ด
เออคิดดูถูกผมมากเกินไปไง
เล็ดแม่เกินไปว่ะช็อตเนี้ย
มาละมาช่วยละ ตามมันหรือยัง
ตามมันยัง
เราวิ่งมาสามเบะ วิ่งอยู่หน้าผมเต็มเลยอุ้ย
ไปถอยมา
ถอยคืออะไร ซาก
ถอยคืออะไรกูอย่างชอบคำนี้
มาไล่มาแล้วมาไล่มาแล้ว ยิงผมแล้ว
ครับ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยซาเวียว่ะซาเวียว่ะที่ไหนน็อกโบ
ใครยิง
ข้างบน
โอเค กูกำลังไปเอาซี
ไอ้ที่เมื่อกี้บอกยิง หวยหมาเออ
ไอ้โบแอบ
แอบแล้ว
กูยิงได้
หาไม่ตัวนึงหาไม่ตัวนึง
บนหัวกูไอ้ตัวนึง เออกูดีแล้ว
เก็บ เอ้ย
หมด
อ๋อไอสัตว์หัวแตก
ยาผมปั๊มยาแป๊บนึงพี่
ไอ้ที่ฮอนยิงกูหันเขาชะงักไปแป๊บนึงเลยเมื่อกี้นึกว่าขวามี
ไปก็ยิงให้พี่นั่นแหละตัวข้างบนน่ะพี่ไม่เห็นมันใช่ไหมล่ะ
โดนเลย
ข้างบนพี่ก็ไม่เห็นใช่ไหม
กูได้ยินเสียงตัวข้างบนไกลๆกูกำลังโฟกัสตัวไกลอยู่ไอ้สัตว์
ผมเห็นพี่วิ่งสวนกับมันน่ะผมก็ยิงให้พี่ดิ
ถุงอะไรเนี่ย
เป็นหนังสือ
พี่วิ่งสวนพี่วิ่งสวนกับมันเลยนะพี่อาร์ตพี่รู้เนี่ย
อาร์ต จะเกินไปแล้วนะ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้พี่ไก่ชมพี่อาร์ตแต่ว่าพี่อาร์ตเก่งเกินไปแล้วนะ
ใช่
พี่แบบวิ่งสวนกับมันเลยเมื่อกี้
อ๋อ
เรากูอ่อนเกินไปแล้ว
สวนแบบสวนทาง
ไม่น่าใช่ละ เกือบแตก
เกือบมันง่ายในเหี้ย
คือเขาเปิดเขายิงหัวกูมาเลย SLR โป๊ะเลือดดำเกือบน็อก
เออ ยิงตัวข้างบนน็อก
คือถ้าเกิดกูน็อกช็อตนั้นกูว่าน่าจะแห้ง
แองเฮืองไหล
น่าจะโดนซ้ำ
ไอ้แบบมึงไม่รู้จักไดโดมอนจริงเหรอ
โดเรมอนเหรอ
เอาสู้เดี๋ยวช่วยค่าไข่
ไม่รู้จักพี่คืออะไรอ่ะ
ใส่ผั ดมาม่านะเฮ้ยขอบคุณดาวเราดูจากกองทิพย์ด้วยขอบคุณครับขอบคุณ
ไดโดมอนนะเพื่อน
ก็มันคือดิจิมอนใช่ไหม
ครับ สู้อยู่แล้วครับสู้อยู่แล้วสู้แบบเต็มที่ขอบคุณนะ
ใช่ใช่
อ่า
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆที่แบบว่าคอยสนับสนุนคอยเชียร์กัน
ผมมารู้จักไอ้ดิจิมอนเว้ยแต่ผมไม่รู้จักไดโนมอนผมไม่ได้ดูอ่ะพี่
มาเสมอ
ไม่แต่โดมอนมันเป็นชื่อดิจิมอนตัวพิเศษเนี่ย
ใช่เหรอ
ผมก็ไม่รู้จักนะพี่
อะไรวะ
พี่ติดการ์ตูนไง
ไม่กูไม่ติดการ์ตูน
พี่ติดอะไร
คือผมอะ ไอเป็ดไอสัตว์ มาเวนี่เฉย คือผมอะดูการ์ตูนเยอะแต่ว่าผมไม่เคยดูพวกโปเกมอนดิจิมอนหรืออะไรมันสนุกกว่าพี่
มันกูดูตอนเด็กๆมันก็รู้สึกสนุกละ
อ๋อแล้วพอโตก็ไม่หนุกเขาเหรอ
โต เวลากูโตแล้วกูมาดูกูรู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนอ่ะ
เพราะว่าเราโตแล้วไงพี่แต่ว่าบางคนที่เขาชอบดูจริงๆก็ไม่เบื่อหรอกอย่างผมอะผมก็ชอบดู
อืม
ไงยังไงผม
ดูการ์ตูนเหรอ
พวก
ดูการ์ตูน
อ๋อ
ต่อให้มันดูปัญญาอ่อนยังไงอะผมก็ยังชอบดูอยู่ดีเพราะว่ามันผ่อนคลายไงพี่
มึงดูการ์ตูนแปลงร่างได้ปะล่ะ
อ๋อ
แปลงร่างแบบไหนอะ
ทุกคนอ่ะ ไอ
แบบไหนอะ
ไอห้าสีอ่ะ
ห้าสี ดูได้ไหมดูได้นะพี่ผมยังดูอุลตร้าแมนอยู่เลยขอบคุณดาว
อ๋อ
อีก 500 ดวงจากเฟิร์นขอบคุณมากครับภาคเก่าๆ
คุณต้องเป็นภาคไหนภาคไหน
จ้ะ
อ่ะพี่
ท่าไหนอ๋อภาคไหน
เออ
ภาคโอ้โห
ผมภาคเก่าๆอ่ะ
ไอเป็ดเดสแม่
ผมชอบดูแบบพวกอุลตร้าแมนเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
ผม ผม ผมได้ยินไหม
จริงๆพี่คือผมดูประจำเลยมันผ่อนคลายอะไรมันเป็น
ถ้ากูดูพวกกันดั้มดับเบิลโอไอ้เหี้ยแต่ก่อน
กันดั้มผมก็ดูผมเพิ่งดู
กันดั้มโอเค
ไอรอนบัตอะไรไปเนี่ย
กันดั้มมันมีเส้นเรื่องไงแต่ไอ้พวกแบบกระบวนการห้าสีอ่ะมันยาอ่อนแล้วอะตอนเนี้ย
ผมดูไปเรื่อยไม่รู้ว่ามัน
แต่เด็กเด็กดูก็น่าจะยังสนุกอยู่อะ
ใช่ผมชอบมากอุลตร้าแมนอ่ะ
แต่ทุกวันนี้การ์ตูนที่กูดูก็คือแบบพวกวันพันแมนพวก
อ่าอ่า
Attack on Titan
อ่า อ่า
Attack on Titan อะไรเงี้ย
อ่าการ์ตูนเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้เราดูอยู่แล้วพี่เรื่องปกติ
อืม
พี่อาร์พี่ต้องดูแดนมาชิเว้ย
อ่าอ่าเออ
ไอ้แล้วมึงเคยดูแบบเฮ
มีสองซีซั่นแล้ว
นไตอะไรวะ
โอ้ยเห็นตายนี่ผมดูประจำพี่อาร์ต ของให้
ไม่พี่อาร์พี่ต้อง
อ่ะ
เฮนไตนี่มันชื่อการ์ตูนเหรอวะ
ชื่อการ์ตูนแหละชื่อโหมดชื่อโหมด
มี
อืม
หมวดการ์ตูนหมวดการ์ตูน
ไม่ มันมีเป็นหนังไว้นะเฮนไตอ่ะ
เออมีหมดอะ
มันมีไอที่พระเอกมันจะใส่ไอเนี่ยใส่หน้ากากแล้วมันจะเก่งขึ้นไอใส่หน้ากากเกงในอ่ะพี่อาร์เคยดูปะ
แดนมาชิ เออไอ
ปันปั่นอ่ะ
แดนมาชินี่มันมีแค่สองซีซั่นไม่ใช่เหรอวะ
เออสนุกอยาก
ยัง
สรุปมึงรู้ยังว่าเดอะมอนคืออะไร
ดูไม่จบ
ไม่รู้พี่
มันคือร้านปิ้งย่างในห้างเพื่อน
อ้าวใช่เหรอ
เออ
สรุปไดโดมอนเป็นการ์ตูนเหรอที่น้องรู้จักเวลาปิ้งย่างนั่นแหละ
<laughs>
ยัดหลอก
ยัดหลอก
ผมก็ไม่รู้จัก
เออใช่เฮนไตคาเมนอ่ะใช่ใช่แม่งตลกดีผมชอบ
ผม สวัสดีครับพลอยขอบคุณดาวสุภาพโนจากพัชรพลด้วยขอบคุณครับ
คือผมไม่ได้เหยียดผมแค่บอกว่า
นี่ขอบคุณคุณ
คนอื่นก็อาจจะยังดูสนุกอยู่แต่
ฟอลลี่มากๆนะครับ thank you
เรามาย้อนดูตอนเนี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว
อุ้ยเฮียยัดมาคนเหลือโคตรเยอะ
หมายถึงกระบวนการห้าสีนะ
นะพี่ต้องดูไอ้คาเมนเลยนะเฮนไตคาเมนพี่สนุกนะ
คาเมนไรเดอร์นะ
มันไม่เหมือนพี่
<laughs>
ถ้า
เอาเกงในมาสวม
ถ้าไม่ตายก็เท่เลยเอาจูบทาบหน้า
ข้ามหน้าศัตรู
เออทาบหน้าตู่ใช่ ไอ้ทาบหน้าใครอ่ะ แล้วคือทาบหน้าแล้วเหมือนตอนคือถ้าไม่ตายมันเอาจูบทาบหน้าแล้วไงต่อวะเหมือนมันเหม็นนะ เหม็นแล้วมันแพ้เหรอเจ้าวะลืมแล้ววะ
ใช่อ่ะ
มึงอย่าไปลง detail ดิ มึงบอกแค่นั้นพอแล้ว
อ๋อใช่เหรอ
เออ
ตัดเอาซะเห็นภาพดีเฮีย
คือมันมีแบบนี้ด้วยนะพี่แบบ เขาเรียกไงนะ มันเอาเชือกอะขึงอะขึงกับศัตรูอะแล้วมันลูดมาจากไกลๆอะ เพื่อให้จู่ไปทะไปโดนหน้าปั๊ว
เดี๋ยวก่อน
ดังหัก
ขอบคุณมิดฟิลวาริสด้วยนะครับผมสำหรับ subscribe นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Kirozs นะ ครับ
High School of DxD DxD ผมก็ดูไปแล้วเขาตั้ง
I appreciate
High School of the Dead ผมก็ชอบเลยสนุกมาก
อะไรวะน่ะ
High School of the Dead นี่สนุกนะเว้ยแต่แม่งเขาไม่เขียนต่อแล้วคนเขียนเขาเสียชีวิตไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่มอนยังครับ
ไม่ ต้องไปดูต้องไปดูคนดูไปพูดจริงแม่งตลกพี่ว่ามันสนุกดีอะ เฮนไตคอมเมนถ้าไม่ตายแม่งอย่างแปลก
จะปักปืนหรือเปล่าเพื่อน
อะไรนะ
จะปักปืนมั่งหรือเปล่า
ไม่เจอเพื่อนไม่มีเลยเนี่ย นี่น้องหลิงสวัสดีครับ <laughs> น้องหลิงคิดคืนไปเลย เล่นคีย์บอร์ดแนวตั้งหรือแนวนอนเหรอ ก็แบบ เล่นแบบนั่งๆอ่ะนั่งเล่นอ่ะ
กินถั่วมันกินแบบไม่หยุดไม่ยั้งจริงนะ ตีสอง
แล้วเล่นแบบแนวนอนแหละก็คือเอามาวางปกติอ่ะ
ออนมีคนเหยียดมึงบอกว่ามึงคงจะดูแต่เทเลทับบี้อ่ะ
เออเฮลปี้ผมก็ดู เพราะว่าการที่ผมดูอะไรอย่างนี้มันไม่หนักกว่าใครอยู่แล้ว
มันเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอเค
High
ใจเย็น
โอเค
Q
เออ
โอเคโอเคโอเคพี่โอเคโอเค
High Q คืออะไรอ่ะ High Q คือเรื่องการ์ตูนอะไรอ่ะ
ไอคิว
ไฮคิวเนี่ยคุ้นๆนะ
ผู้ตบฟ้าประธานอะ
ไฮคิวนี่มันเป็นซอสป่ะเพื่อน
วอลเล่วอลเล่วอลเล่
อ๋อซอส
วอลเล่สนุก
ซอสมะเขือเทศป่ะ
โอ้
นั่นมันอะไรอ่ะพี่นั่นมันเฮดเคชับไม่ใช่เหรอ
ก็
ไม่ใช
ไม่ซอส่ยี่ห้อซอสไอสัตว์
อ๋อใช่เหรอ
เออ วันนี้ก็ไม่รู้เฮียสักอย่าง
โอ้ยโลก
ไอสัตว์มือนี่นะไอเป็ด มึงโตมายังไงวะเนี่ย
สนุกนะไอคิวอ่ะไปดูดิ
ผมโต
แต่มันเป็นการ์ตูนแนวกีฬาไม่รู้มึงชอบเปล่า
ผมโตมาแบบปกติเลยพี่เหมือนคนทั่วไป
ไม่รู้ว่ามึงชอบป่ะมันการ์ตูนแนวกีฬามันดีเหมือนกันมันจะไปทำซีซั่น3แล้วมั้ง
การ์ตูนอะไรนะ
แนวกีฬาพี่
ไฮคิวมันเป็นกีฬาอะไร
วอลเลย์บอลครับ
ไอ้ที่พูดถึงการ์ตูนกีฬากูชอบที่สุดคือไอชิวอะ ไอชิวอะเคยดูว่าไอชิว21อะ
ไอชิล
โคตรมันไอสัตว์ถ้ามึงหาดูได้นะ
ทำไมพี่มัน
ทำไมมันหายากเหรอ
การ์ตูนเก่าใช่ไหม
มันการ์ตูนเก่าแล้วก็น่าจะ10 ปีบวกอะ มันเป็นการ์ตูนเรื่องเดียวที่ทำให้กูดู NFL รู้เรื่องอะ มันเป็นการ์ตูนเกย์ไออเมริกันฟุตบอล
การ์ตูนอะไรพี่
การ์ตูนอะไรการ์ตูนเกย์
อ๋ออเมริกันฟุตบอล
อืม
อ๋อมันการ์ตูนเกย์เหรอ
อเมริกันฟุตบอล
ไม่พี่อาร์บอก
อเมริกัน
พี่อาร์บอกเป็นการ์ตูนเกย์เมื่อกี้
การ์ตูนเกย์คุยอะไรการ์ตูนการกีฬา
ผมได้
แต่ถ้าดู การ์ตูนกีฬาที่แบบแม่งมันหน่อยมันก็เป็นพวกบอลพวกบาสนะส่วนใหญ่
มวยอะไรเงี้ยนะ
ใช่มวยบอลบาส
ก็ว่าอะไรวะการ์ตูนเกย์
ไม่แต่อันนี้คืออเมริกันฟุตบอลเว้ย
มากกว่า
มันเป็นการ์ตูนที่แบบอธิบายเรื่อง อเมริกันฟุตบอลได้เข้าใจเลยแล้วพอกูมาดู
อ่า อ่า
NFL ไม่เข้าใจ
คล้ายกันพี่คล้ายกันกับไอ้นั่นเลย อะไรวะ ไอคิวอ่ะแม่งอธิบายเยอะเหมือนกัน ดิบุโล
วงเพื่อน
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดไอ้เหี้ยตำแหน่ง
วง
เฮ้ยฮัลโหลฟังนะไอ้บอ
ไป
ยัดหลังจากนี้เราอาจจะชิลแล้วแต่ผมว่าขึ้นบนเขาเนี่ยเจอแน่ส้นตีนอ่ะ
<laughs>
มัน40 คนเว้ย
ใช่ดิเหี้ย
เราต้องจริงจังแล้วเว้ยเราต้องเข้าโหมดจริงจัง
โอเคเน้นเราเลิกคุยเรื่องการ์ตูนก่อน
เน้นเลยเน้นละเน้นละ
อุ้ย
โอ้ยแม่ไปยังไวไอ้สัส ไปโคตรไวแม่ติดคำจัดก็ไปได้เหี้ยอยู่ไม่ได้ เราต้องเน้น
มันอยู่ไหนวะไอ้เป็ดมันอยู่ไหน
ไม่ได้ ไกลเลยอยู่ขวา ขวาใกล้ขวาใกล้
เย็ดแม่เขาขวาเพื่อนท่านี้ที่ยิงว่ะ
เจ็ดแม่ โอ้
โอ้ยพี่ออนไปยังไวเลยไอ้โบ
ไอสัตว์พูดไปถึง2 วิ
เย็ดแม่กูจะวิ่งรอบนอกทำเหี้ยอะไรวะ
เว้ย
กูโมโหว่ะ
ไอเป็ดกูพะวงแล้วกูไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ มึ งวิ่งกับกูก็ได้กูว่าขวามีแน่เลยวะ
พะวงแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
พูดแบบเดียวพี่อากูไปเลยบอ
เดียกดีเดียกดีดูแล้วครับเดียกดีดูจนจบแล้ว
กูปั๊มยาอยู่ไอเด็กเหี้ยเอ้ย
ไอ้บอกว่าหินเขียวนี่ได้ว่ะเรานอนติ่มกันว่ะ
ติ่มก่อนเออดีดีดี
ติ่มกันติ่มกัน
กูหาที่ติ่มได้วะสักที่
ไปไปไปกูอยู่เนี่ย
แทนที่กูจะปั๊มยาในบ้านหรือแบบมุมปิดๆโอ้โหปั๊มปั๊มแล้วเย็ดแม่ซูเปอร์ฮีโร่เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห เป็นเพื่อนรัก
อะไรวะ
แต่กูจะคานไปหามึงกูอยู่ด้วย
เดี๋ยวมันจุดกู
โอ้
วิ่งทั้งแมปจะเลย ไอ้ผมก็แบ่งหน้าดิ
ไปไหนนะงั้นนะกูจะอยู่ตรงนี้
อ๋อเห็ดโล
ผมเก็บทุกเล่มมาอาชิว มันน่าจะมีอนิเมะให้ดูนะครับ
งงเป็นไงวะเพื่อนอ๋อ เฮ้ยตรงนี้ไม่เล่นได้นี่แล้วก็ไปปุ๊บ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  มันก็ปุ๊บ
ไปยังไงวะ
เนี่ยตีอย่างงี้ปุ๊บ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  คือความคิดกูนะเว้ยว่าใครๆก็อยากเข้าตรงนี้ว่ะกูว่าต้องโดนมันต้องแบบนัวว่ะ
ใช่กูว่าเราวิ่งจุ่มวงเนี่ยเราออกไปเข้าตรงนี้
โอ้โหมึงถอดสมองมึงออกมาเลยแล้วมึงก็ไม่ต้องใช้ละ
ไหม
<laughs>
โอ้ อยู่ไม่ได้กูไปละโอ
ไอ้สัส้
ขยะชิบหาย
อยู่
เย็ดแม่
อยู่
โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัสเปิดลั่นอยู่ไม่ได้โมไปแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรขยะเปียกเลยแม่
คลิกมันนิ่มคลิกมันนิ่มเพื่อน เฮ้ยแต่ไม่มีใครออกมาดูเราเลยด้วยขวา
อาจจะไล่ไปขวาได้ถ้าเราวิ่งไปตรงๆอ่ะกูว่าเรารอด
เออกูเอารอดว่ะเฮ้ยหน้าเรามีมันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา มันไม่ยอม
ทำไมกูไม่เห็น
เออมีเชื่อกูอันหนึ่งอยู่ตรงหินเขียวเลยหินเขียวบนเนิน อ๋อแม่งติ่มแน่เลยว่ะมันแอบว่ะกูว่านะ มันได้ยินเสียงปืนกูก่อนอันนี้ปะวะ กูว่าไม่ได้ยินอ่ะเพื่อน
ไม่รู้ละ
กูมันหูบอด ยังไม่เห็นเลยนะยังไม่เห็นเลยนะกูระยะนี้ต้อง M4 คูณ 3อ่ะ
ว่ามันเข้าไปแล้วเปล่า
มันน่าจะค่อยๆแซฟไปแหละแล้วซึ่งมันจะแซฟไปตรงที่เราจะเล่นแหละเฮ้ยตรงที่เราจะเล่นมีคน มันมองเรามามันยิงกูแล้ว
มึงอะไปละ
กูไม่รู้เป็นเพื่อนมันป่ะนะไอคนเนี้ย อ๋อกูเราต้องจุ่มวงวิ่งแน่เลยวะมียากี่ก้อนวะมึงอ่ะมี4เอง
ก็มี3
ลองขวายิงด้วย
รู้
ขวายิงนี่ยิงเราแบบไม่ได้สู้เลยนะเว้ย
จริงๆ เซเลอร์มูนก็ดูนะ สนุกดี
รู้จะทำอะไรไม่ได้เหี้ยไปละ
ดูแล้วก็แต่งตัวเป็นเซเลอร์มูน
เฮ้ยมันโดนแล้ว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 
ตัวแทนแห่งจันทรา
เฮ้ยกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วมันโดนอยู่มันโดนอยู่
ปั๊มยา
โหมันเอาเบลลี่ยิงพังเลย
หนักอยู่
ยิงแม่งกะทีเฮียมันไส้
<laughs> หยอกหยอกหยอกเอ้ย
มายิงเขานอกวง
จะเอามันหรือว่าเราจะวิ่งไปไหน
รู้กูพักปั๊มยาละ
ว่าเราเอามันได้วะเพื่อน
หน้ากูซัดกันยับเหมือนกัน เฮ้ยมึงมาซัดตรงกูดีกว่าเปล่า
เฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนมาร์คหนึ่งอะ
เออเนี่ย
ตรงไหนตรงมึงเหรอ
เออเนี่ยบวกกันยับเลยกราฟส้มกูเนี่ย
เออไปเดี๋ยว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  ไปก่อนเลยไปก่อนเลย กูปั๊มเฮ้ยผมมันอยู่กลางถนนเลย
เออเดี๋ยวกูวิ่งไป เฮ้ย หน้ากูมีคน ตัวหินนี้เป็ดกำลังวิ่งมายิงมึง2 นัด3 นัดแล้วบ้านนี้3 นัดเลย
เออ ขวาไม่เห็นกู เอามาดิดันเข้ามาดิ
กูกำลังดันมาเพื่อปิดมัน
ลบอีก15กูอะเอสแม่ ตกแรงแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไม่คิดมากมันอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหม
ตายเพื่อน
เออทีมเดียวกันทีมเดียวกันมาตีเดียวกัน
สนุกปะฮอน
ได้อยู่พี่
ไปบ้านหน้าเราอาจจะเคลียร์ด้วยอย่างเงี้ย
แต่คนที่มึงยิงเมื่อกี้มันกดดูมึงทันทีเลยนะเว้ย
ใช่อ่ะขึ้นทับ
มันน่าจะ report มึงอะ
มันตีกันบนเขาด้วยบอกว่าเขาว่างแต่เขาหน้าเราอะว่างมันตีกันอยู่
เออ ดูขวาไว้ดูซ้ายอยู่ซ้ายไม่มีใครเลยเนี่ย
ทำไม่อย่างดี
ฮอน stream ใน Twitch นะครับผม Hon Boya
เฮ้ย ใช่ที่ไหนแล้วพี่
พิมพ์ติดกันพิมพ์ติดกันไม่มี underscore
โบเหรอ
ยอด
โบ stream อยู่ช่อง Twitch TV Duckmanz
ดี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 
ไม่แต่ตอนนี้โบ stream อยู่ช่อง Kirozs LL แล้ว
อ๋อ
บ้านสายเงียบว่ะ
ไปทั่วเลยนะ
บ้านสายเงียบแล้วว่ะ
เออ
อาจจะไม่มีคน
มึงก็ดูไว้ดิ
หรือไม่ก็ติ๋ม
มึงก็ดูไว้กูดิ
เออกำลังขึ้นมาดู
เฮ้ยเจอแล้วในบ้านอันนี้ เฮ้ยสายยิง
สายขอบวงไม่ได้ในบ้าน
อุ้ยบ้านยิงกู ยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดน
กูด้วยไอ้เหี้ย อันนั้นบ้านมาร์คเหลืองใช่ปะ
เออ เราหาตัวซ้ายขอบวงยิงกันเดี๋ยวปะ
ไปดิ
น่ามันยิงกันอยู่เฮ้ยหูย่าบอยก้า เป็นอะไรกับมึงวะเพื่อน
เจอละขอบวงอ่ะ
เจอแล้ว
เห็นแล้วใช่ปะที่กูยิงอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันจะมีตัวเดียวเนี่ยเฮ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ ตายเลย
อ่าร้อย
อ่ะชอบเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอสมองชุบหมอ ตัวแล้ว สมองอีกสมองอีกสมองเยอะมีอะไรไปหมด
กูปาหมดแล้วไอ้สัตว์แป๊บนึง เราแตกเราแตก สองยังหมากูชอบเลยว่ะ
กูบอกเลย
คนขวาไปฆ่าดีกว่าไอ้เหี้ยไปงี้เอางี้
<laughs> กูบอกเลยอย่าให้กูได้ลุก มึงบอกมึงฟังกูนะ
อะไรกัน
ถ้าเกิดกูลุกเสร็จอะเดี๋ยวกูจะปาสโมกอะตรงเนี้ย3 ลูกตามขีดเลยกูจะเก็บไว้ลูกนึงเดี๋ยวกูวัดกับไอ้มาร์กนี่เอง
อ่ะงั้นมึงปาเดี๋ยวเข้าไปล้วง ไป
หลบเลยมึงไปตามสโมกเลย เดี๋ยวกูซัดขวาเอง ได้ข่าวว่าห้าวเป้งมากเหรอ รู้จักกูไหม
ให้กูไปไหนอยู่ได้แม่
กูสโมกให้ลูกนึงกูสโมกให้ลูกนึง ชิดบ้านได้ชิดบ้านได้อย่างเงี้ยชิดบ้านได้ปะ สบายเพื่อน กูจอดแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยหัวแตก กูจะ
หัวมันเหรอ
<laughs> หัวกูดิดูเลือดดิ กูจอดประตูบ้านไปแล้วเพื่อน กูเจอแล้วเจอแล้วหน้าบ้านตัวหนึ่ง กูล็อกได้นะ อุ้ยหายไวยังอะ
2 เม็ด
<laughs>
เบอร์รี่ยัดแม่กูอยากไม่ได้ถามผีอะไรเลยไอ้สัตว์
ยังไม่ได้เถียงเลยอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ให้กู2 เม็ดเบอร์รี่
โอ้ยไม่หายอย่างไว โอ
กูอยากไม่ได้ทำอะไรเลยยัดแม่
้
โอ้โห
หายไวสัสๆไม่ได้เถียงกูไม่ได้ยินเสียงมึงยิงสักเม็ด
กูยัง ไม่ได้เข้าจุดเลยเว้ยเมื่อกี้ โอ้โห
ตามปกอย่าง
มึงนี่มันทำให้กูผิดหวังตลอดเลยนะ